หากชื่นชอบนิยายเสียงของช่องเรา กรุณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือน และสุดท้ายกรุณาให้กำลังใจนักเขียนโดยอย่ากดข้ามโฆษณานะคะ บทที่ 5 ระราน ป้องภพเดินไปกับเธอเงียบๆ ไม่ได้ถามว่าเธอและตุลภพพูดอะไรกัน แต่เขาสังเกตสีหน้าของเธอว่ารู้สึกไม่ค่อยดีนัก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรหรือเปล่า คุณโอเคใช่ไหม ป้องภพถามเธอด้วยความเป็นห่วง หญิงสาวหันมายิ้มเศร้าให้กับเขา นี่เธอแสดงออกได้ชัดเจนเลยเหรอ ว่าไม่โอเค แต่ก็นะ เธอมันคนที่โกหกใครไม่เก่งอยู่แล้วนี่นา มันจบแล้วค่ะ จากนี้ต่างคนต่างอยู่ หากเขาไม่มาวุ่นวายกับฉัน ฉันก็โอเคค่ะ พินดาราพยายามทำใจ หากเธอยังทำงานกับป้องภพ อย่างไรก็ต้องเจอกับเขาอยู่แล้ว คุณพักที่ไหน ให้ผมไปส่งนะ วันนี้เย็นแล้ว หิวหรือเปล่า แวะกินข้าวก่อนไหม เขาใช้งานเธอจนลืมเวลาอาหารไปเลยด้วยซ้ำ ปกติเขาจะกินมื้อเย็นทีเดียว ตอนเช้าตื่นสายก็จะดื่มกาแฟถ้วยเดียว ไม่รบกวนดีกว่าค่ะ คุณภพส่งฉันที่รถไฟฟ้าด้านหน้านี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันนั่งรถไฟฟ้ากลับสะดวกกว่า ที่จริงเธอไม่อยากให้เขาไปเห็นความเป็นอยู่ของเธอต่างหาก ว่ามันน่าสมเพชขนาดไหน แต่ทว่าชายหนุ่มก็ดื้อแพ่งจะไปส่งเธอให้ได้ ผมไปส่งดีกว่า จะได้ดูด้วยว่าคุณอยู่ยังไง อยู่คนเดียวอันตรายนะครับ ป้องภพไม่รู้ทำไมจะต้องห่วงเลขาของตัวเองขนาดนี้ด้วย ทั้งที่เจอกันวันแรก คงเพราะเรื่องราวชีวิตของเธอที่น่าสงสารและน่าเห็นใจ ทำให้เขาอยากรู้ความเป็นอยู่ของเธอ พินอยู่ห้องเช่าชั่วคราวค่ะ ยังไม่ได้หาที่พักถาวร เพราะต้องดูว่าได้งานที่ไหน ตอนนี้รู้ว่าได้ทำงานกับคุณภพแล้ว เดี๋ยวพินจะหาห้องพักที่ใกล้ที่ทำงานค่ะ จะได้เดินทางสะดวก พินดาราบอกเขาไปตามตรง แต่ยังไงเธอก็ไม่อยากให้เขาไปส่งที่ห้องเช่าชั่วคราวอยู่ดี อย่างนั้นก็ดีครับ ผมพาคุณหาที่พักดีกว่า ไม่ต้องเกรงใจ ลูกน้องผมต้องอยู่ดีกินดี ไม่อย่างนั้นน่ะ เสียชื่อบริษัทผมแย่ เขาไม่คิดว่าจะให้เธอไปอยู่ที่คับแคบอึดอัดอยู่แล้ว การที่เธอมาเป็นเลขาของประธานบริษัท ความเป็นอยู่ของเธอก็ต้องดีด้วยสิ ตุลภพเจ็บใจที่แม่พินดารามาปีกกล้าขาแข็งกับเขา จึงแอบขับรถตามทั้งสองคนมา ทั้งที่ไม่รู้จะตามมาทำไมเหมือนกัน จะขับขับจอดๆอะไรนักหนาวะ หาที่ขึ้นกันไม่ได้หรือไง เขาหงุดหงิดนัก จะขับตามประชิด เดี๋ยวแม่นั่นก็คิดว่าเขาตามหึงตามหวงเธออีก จะขับห่างไป ก็เดี๋ยวจะตามไม่ทัน เมื่อทั้งคู่จอดรถหน้าอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง และลงรถหายไปกันสักครู่ แล้วก็กลับเข้ามาในรถ และขับออกไปต่อ พวกนี้จะไปไหนกัน เขาหัวเสียขับไปบ่นไป จนเมื่อสายเรียกเข้าของเพียงพิธาเข้ามา ตุลว่างไหมคะ
ครับ เพียงมีอะไรหรือเปล่า
ทานข้าวเป็นเพื่อนเพียงหน่อยได้ไหมคะ
ที่ไหนเดี๋ยวผมไป คุณส่ง location มาเลยครับ
เขากดวางสายเพราะกลัวจะตามไม่ทันสองคนนั้น แล้วรถก็ไปจอดอยู่ห้องพักเก่าๆโทรมๆครู่ใหญ่ ก็เห็นแม่นั่นขนกระเป๋าขึ้นรถไปกับป้องภพ
นี่คงไม่ได้ไปอยู่ด้วยกันหรอกนะ
เขากำหมัดแน่นทุบเข้ากับพวงมาลัยรถอย่างเดือดดาล
นางผู้หญิงสัมสอนร่านนะ แค่ห่างผู้ชายไม่ถึง2 เดือนก็ดิ้นเร่าๆ อยากได้อันใหม่แล้วเหรอ
เขานึกถึงคืนแต่งงานที่ได้เปิดบริสุทธิ์ของเธอ ไม่คิดว่าเธอจะร่านขาดของไม่ได้ท่าทางเหมือนผู้หญิงรักดี แต่ไม่ได้คิดว่าจะไวไฟจับผู้ชายได้ปานวอก ป้องภพกับพินดารามัวแต่ขนของขึ้นรถ จึงไม่รู้ว่ามีใครคนหนึ่งตามทั้งคู่มา จนเมื่อโทรศัพท์ของพินดาราโชว์รูปให้แอปพลิเคชันไลน์ ซึ่งเป็นรูปเธอและเขาเข้าไปหาห้องพัก พร้อมกับข้อความประกอบ
ร่านให้มันน้อยๆหน่อย
คุณล่ะ อะไรฉันมากเหรอคะ หรือติดใจ หญิงสาวก็ไม่ยอมแพ้เช่นกัน สะกดรอยตามมายังมาถ่ายรูปของเธออีก นี่จะรู้ให้ได้เลยใช่ไหมว่าเธออยู่ที่ไหน ทำอะไร ทั้งที่จบกันไปแล้ว ทำไมเขายังไม่อยากจบ
ท่อนไม้อย่างเธอ ฉันไม่พิศวาสนักหรอก
แต่ที่คุณทำเหมือนกำลังหึงนะคะ ตุลภพเสียหน้าที่สุดที่ให้แม่คนหลงตัวเองว่าเขาเอาได้ เขาก็ไม่ยอมแพ้เช่นกัน อยากให้อยู่ต่อหน้านะ ดูสิ จะปากเก่งเหมือนอย่างที่พิมพ์ไหม
ฉันเห็นแก่หน้าฉันนามสกุลฉันหรอก เธออย่าเพิ่งหลงตัวเองไป
พอดีว่าฉันไม่ได้ใช้นามสกุลคุณนะคะ ไม่เห็นต้องห่วง พินดาราปิดโทรศัพท์และไม่คุยกับเขาอีก เขาอยากส่งอะไรมาก็ส่งไปคนเดียว เธอไม่อยากรับรู้ด้วย ตอนนี้เขาเพียงมีที่นอนเธอก็จะนอนให้สบายใจ ไม่ต้องคอยระแวงว่าเขาจะไม่พอใจสิ่งใด พอกันที นรกที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อให้เธอได้อยู่ใต้อานัต มันไม่มีอีกแล้ว เชิญเขาเสพสุขบนวิมานเพียงพัทรากับบรรดาคู่ขาให้พอใจ ตุลภพขับรถมาถึงร้านอาหารในเวลา1 ทุ่ม แต่สีหน้าเขาไม่ค่อยพอใจเป็นอย่างมากที่ได้เห็นพินดาราอยู่กับผู้ชายอื่น เขาไม่ชอบให้เธอมีที่หมายใหม่ เขาอยากเหยียบให้เธอจมอยู่แทบเท้าเขา เวลาแม่นั่นตีสลายปีกเหมือนนกที่แข็งแกร่ง เขารู้สึกขัดใจนัก
ไม่น่าปล่อยให้ออกจากบ้านไปเลย ให้ตายสิ
ขณะรออาหารเขาก็เผลอสบถขึ้นมาดื้อๆจนทำให้เพียงพิธาสงสัยว่าเขาไม่พอใจใคร ตุลเป็นอะไรหรือเปล่าคะ อารมณ์เสียมาจากไหนอะ หญิงสาวที่อยากจะจับตุลภพถามด้วยน้ำเสียงอ่อนเชื่อมฟังหวานหู เพื่อให้เขารู้สึกสบายใจและผ่อนคลาย ผู้ชายร้อยทั้งร้อย แค่ผู้หญิงออดอ้อนเอาใจก็เสร็จทุกราย ตอนนี้เพียงพิธาแทบไม่ต้องถ่ายละคร เดินแบบหรือรับพรีเซนเตอร์เธอก็อยู่ได้ เพราะเขาเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ เธอร่ำร้องอยากเป็นนายหญิงบ้านเพียงภัทรามานานแสนนาน ผู้ชายรูปหล่อบ้านรวยแม่ตาย นี่มันสเปคในฝันชัดๆ ใครไม่เอาก็บ้าแล้ว เพียงพิธาที่นึกถึงยายทึมนั่น ที่เอาแต่เก็บเนื้อเก็บตัว อุตส่าห์ได้เป็นถึงนายหญิงแล้ว กลับคว้ามันไว้ไม่ได้ น่าสงสารนัก แต่แข่งอะไรก็แข่งได้ ของอย่างนี้มันอยู่ที่บุญวาสนา หากตำแหน่งนายหญิงเพียงภัทรา มันจะเป็นของเธอ ให้ตายใครก็แย่งมันไปไม่ได้ เธอต้องได้เป็นเพียงพิธาเพียงภัทราอย่างแน่นอน เธอมั่นใจมาก
เปล่าหรอกครับ แค่คนใช้ลาออกไปนะ ผมกำลังหาคนใหม่อยู่
ใช่ เธอมันก็แค่คนรับใช้ในบ้านของเขา ไม่เห็นได้สลักสำคัญอะไรกับเขาเลยสักนิด ให้เพียงหาให้ใหม่ไหมคะ เดี๋ยวจะหาคนที่ดีและถูกใจคุณให้เองค่ะ ที่จริง เธอก็อยากวางคนของตัวเองไว้ในบ้านนั้นบ้าง แต่ทว่าทำยังไงก็ไม่อาจจะเข้าไปได้ มีเพียงตอนนี้สบโอกาสเหมาะจริงๆ
อย่าดีกว่าครับ คนน้อยก็ดีเหมือนกัน ผมไม่ชอบวุ่นวาย
เขาไม่ชอบให้คนอื่นเข้ามาวุ่นวายในบ้านเพียงภัทรา มันคงติดในสายเลือดที่คนในบ้านต้องเป็นคนเก่าแก่ที่ไว้ใจได้ ตอนนี้ก็มีแค่เขาที่อยู่บ้านหลังนั้น คงไม่ต้องการให้คนมาดูแลมากมายนัก อ๋อ ค่ะ เพียงพิธายิ้ม ใบหน้าเจือนลงทันที เมื่อเขาปฏิเสธน้ำใจ แต่เธอก็ไม่เซาซีเอาแต่ใจ อยากให้เขาตามใจเหมือนผู้หญิงคนอื่น ผู้หญิงเราต้องมีรุกมีถอย ยามใดรุกได้รุก ยามใดต้องถอยเธอก็ถอย ไม่ว่ายทวนกระแสน้ำให้เหนื่อย เธอถึงได้ควงกับเขาได้ยาว บรรยากาศบนโต๊ะอาหารเต็มไปด้วยความอึมครึม สุดท้ายก็จบลงที่ดื่มไวน์แล้วก็นั่งฟังเพลงได้เพียงครู่เดียว เขาก็ขอตัวกลับก่อน
ผมมีงานต้องสะสาง เดี๋ยวกลับก่อนนะครับ
เขาลุกขึ้นยืนเพื่อจะกลับบ้าน วันนี้เขาดูหงุดหงิดไม่อยากอยู่กับใคร อยากอยู่คนเดียวมากกว่า ค้างกับเพียงไหมคะ เพียงกลัวคุณเหงา
ไว้โอกาสหน้าดีกว่า
เขาไม่ยอมให้เธอได้เอ่ยคำที่รั้งเขาไว้ต่อ หันหลังเดินออกจากร้านอาหารหรูในโรงแรมไปทันที เพียงพิธาไม่พอใจ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เธอทำได้แค่เป็นผู้หญิงน่ารักไม่เรื่องมากเท่านั้น หากทำเหมือนพวกผู้หญิงหน้าโง่เหล่านั้น เธอจะจับเขาไว้ไม่ได้ ห้องพักใหม่ พินดาราเสียเวลากับการจัดของห้องใหม่ซะนาน ต้องขอบคุณป้องภพที่หาห้องดีๆราคาถูกให้เธอ แถมยังใกล้ที่ทำงานเดินทางได้สะดวกอีกด้วย เวลานี้ก็ดึกมากแล้ว เธอไม่รู้สึกหิวใดๆ ตอนนี้ตู้เย็นก็มีเพียงน้ำเปล่ากับไข่แล้วก็มาม่า แม้แต่ข้าวสารเธอก็ไม่ได้ซื้อ เพราะเครื่องครัวเธอยังไม่ได้หามา แต่ทว่าที่นี่มีกระติกทำน้ำร้อนที่ดีกว่าแบบพกพาที่เธอมี กับไมโครเวฟที่สามารถอุ่นอาหารได้ นั่นทำให้เธอทุ่นเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องการกินไปได้ส่วนหนึ่ง สู้ต่อไปนะพิน เธอให้กำลังใจตัวเอง หากพอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ก็พบสารพัดคำกลด่าของตุลภพที่ทำเหมือนเธอไปด่าพ่อล้อแม่เขาก็ไม่ปาน อะไรนักหนา นี่ยังไม่จบใช่ไหม พินดารามองดูมือถือที่ยังไม่หยุดพิมพ์ส่งคำด่าเข้ามา เหมือนเขาเป็นคนโรคจิตที่เห็นคนอื่นมีความสุขไม่ได้ ไปหย่าก็ได้แล้ว จะเอาอะไรอีกคะ หรือติดใจท่อนไม้ เธอตอบโต้เขาบ้าง ประสาท คนอะไร เมื่อไม่อยู่ให้เหม็นขี้หน้าก็ยังส่งข้อความมา ประสาทกันไปใหญ่แล้ว หนึ่งเดียวที่ฉันแคร์คือวาดนภา อย่างอื่นก็แค่ขยะ ตุลภพได้เห็นข้อความที่เธอส่งกลับ ก็รู้สึกแสบร้อนเหมือนแผลสดโดนทิงเจอราดก็ไม่ปาน
นางคนเนรคุณนางแพทย์สยา ผู้หญิงร่าน
หากฉันร่าน คุณก็แค่หมาติดสัตว์เดือน12เอาไม่เลือก เอาแม้กระทั่งในบ้านที่แม่กำลังป่วย <laughs> เลวกว่าฉันอีกกี่เท่ากัน พินดาราทั้งโกรธทั้งโมโห เลยเลือกจะปิดเสียงแจ้งเตือนแล้วไปอาบน้ำนอน ตุลภพที่ด่าแล้วเธอไม่อ่านก็เคว้งโทรศัพท์ระบายอารมณ์
คอยดู ฉันเจอเธอเมื่อไหร่ จะบีบคอให้ตายไปเลย
เสียงแก้วแตกในบ้าน เรียกให้แจ๋วสะดุ้งตื่นขึ้น หลังจากนอนไปเมื่อ2 ทุ่ม เฮ้ย คุณตุลภพ เอาอีกแล้ว ถ้าตื่นขึ้นมาถอนหายใจ แล้วก็หลับต่อ เดี๋ยวนี้เจ้านายหนุ่มอารมณ์แปรปรวน ยิ่งกว่าตอนคุณพินดาราอยู่ซะอีก คิดว่าไม่เห็นหน้าเธอแล้ว อารมณ์จะดีขึ้น คงไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นัก